วันนี้มาโรซื้อจิ้นเช่นเคย ที่ไหนนั้น
เขาไม่แก้ว
เขามาแก้วมุมเดิมนะครับร้านอิสลาม ตอนนี้ก็มาถึงร้านแล้วนะครับผม
เปิดอยู่นะครับ
น้องแนงน้องแนง ไม่นะ
น่าจะเสีย
นะ ตอนนี้กันได้จิ้นเรียบร้อยแล้วครับผม คนหลายเก่งใจเขา <laughs>
ได้ดี ชื่อดีเป็น
จัดไป
มาเลย
ลาบครับผมวันนี้ลาบ
ไม่รู้หรอก ไป
วันนี้เหมือนคนเมืองป้ากันครับผม ลาบด้วยนะครับ
ว่ามันถึงใจ
เนี่ย ขี้เขียงเบาขี้เขียงนะ ลาบจิ้นเนี่ยจิ้นหัวนะ
เนี่ยน้ำผัดเอ็มที่งัว สวัสดีครับมาชิมเจอ
หาหน้าหาตาไปไหมนะจานเข็ม
ไปเติมโต๊ะ
ปลาเด้อ
นั่ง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 เขาจ้วเลย
ปลาเด้อของดี อันนั้นรายงานเลยนะ
ใส่ป่ะใส่ขาอะไรป่ะ
ไม่ใส่
ไม่ใส่
ใส่แค่3อย่างเนี่ย
ถ้า
เป็นไงก่อนนะ
ขี้ข้านหันมาปิ้งน้ำแบบปิ้งเลย ชื่อไก่ไหมให้โลกขนแฮมให้เดี๋ยวรอดให้แฮม อุตส่าห์โลกขนโลกขนเรากันนะก็ว่าบอกงามเลย ดีปีนี้ ก็ได้คนโลกขน
เอาเลย
ปัจจพังนะ
รู้จะฟังใคร
ป่านะ
รอเหมือนละ
หอมนิดหน่อย พอกินได้เยอะนะ
กันใส่ตัวไปท้ายทางขวา
สวัสดีครับแม่สีครับ ต้องติวเบียร์ไปหาแม่สีแล้ว สวยงามไป นี่คืออย่างนั้น
ปกดี
ปกดี
ปกดี ดีดี ถ้าพี่อ่ำผม อันน่าจะผมน่าดู
เดี๋ยวว่านะ เดี๋ยวก่อนกันนะให้มันเซ็ตตัวก่อน เขาบอกเป็ดเนี่ยเขานะ
แต่
ดีแต่ดีเล่นเลยนะแค่เขา
จิ้มมาจิ้มมา
เปิดตำรับรถเหรอ
จิ้มมาต้องจิ้มมา
ลิ้นเลยนะ ไม่ติดลิ้นเลยนะ
จะลองกินไส้เนี่ย
ของดี
เก็บนี่นะ
ขอสักหนึ่ง
ต้องกินขมนะ ตอนน้อยแม่ฮือปิดนมนะโอเคอยู่จะลืมแปลนนะ ดูดเหมือนเก่านะมาขม ดูวันนี้
ว่าไป
เดี๋ยวกันนะเอากันเอาได้เอากันเอาผู้เดียวกัน กัน
แง้มน้อยนะแม่อย่างเอาโอเคจบจะลิ้งตานมนะครับเพื่อปิดนมนะ ยังดูดเหมือนเก่านะครับผมเพราะว่ามักขมครับผม มึงชอบอะก็มึงชอบอะ มึงชอบกูไปฆ่ามึงอะ
งานต่อ
พร้อมซุปนะครับผม
เอาไปไหนนะเก้าเนี่ย
ของเอาไปยอดไปไหนวะ
เรื่องไหน
คุยรู้ไล่มั้ง
มักหลับแห้งหลับเลือดลงมาเลย
เอาพอจุ่มช่ำ
จุ่มช่ำ
จุ่มช่ำไม่ต้องเดือดไปแล้ว น้ำตายน้ำมักเลือด กินหมูกระทะย่างกี่ซุกห้าวแล้ว
ไปกินครั้งแรก
อยากเข้าเลย
นั่งลุกมาเต็มเลยหัวซุปใหญ่
เมามาตกใจน้ำตายหักไปเลือดเลย กินตับไก่บ่ซุก
มา
เอาไป
กินกันนะ
ซุปด้วยนั่นครับ
ทำอะไรนี่ทำอะไรนะ เหนือไอ้เชียงราย ที่ทำน้ำพริกขายอ่ะ
ลุงเด่นเนี่ย
ไม่ใช่ไอ้คนนึงอ่ะที่แกว่าทำข้าวด้วยเจ๊กเหล้าด้วย
อ๋อที่เรา ทำกับข้าวอร่อยนะเนี่ยกับข้าวล้ำ นี่ไงร้านอยู่สัตหีบนี่
เรายังคอลำ
เช็คไปด้วยเหรอนั่นอีกคนนึงว่าเชียงใหม่อะ
เชียงใหม่เชียงราย
สองเลย
ใช่ใช่ที่บอกจะบอกนะครับมาครับ
ตองนี่ผมเป็นแฟนมันนะซื้อกินมันเขาถ่ายนะ
มันมีหลายเจ้า
ทำ
ตองเนื้อเสือหางเมืองอ่ะ
ในยาลาบแล้วใส่ น้ำพริกเขาอ่ะ ลาบ
มีพริกลาบมียูทูบเบอร์มีลุงเด่นมีอะไรสองมีอย่างนี้นะ ที่เรา ทำข้าวอร่อยกับข้าวอร่อย
เดี๋ยวซื้อเขา
บริยิ้มไหลเปลือก
นี่แกงอะไรนี่
ได้อยู่นะครับ
ได้เลย
ถ้าแผลมาเก็บเลย
ได้ไปว่าบ่ได้
ได้มา แค่เดียว
แม่ไปที่ปัดนาน
เดี๋ยวพี่ถึงเกลือ
พักก็ดูดีมากกว่านั้น
นี่จ้ะก็คือนายรู้แน่โอ้โห ตองเนื้อกับตองเนื้อเลยนะ
เขาดีกว่ามา
ลาบเหนียว
อะไร
ยอดทำได้ เดี๋ยววาง
หากล้องกันหน่อยหากล้องกันหน่อย
เอาเลยเอาเลยตามสบายเลยพี่
ยังวิ่งไหนเนี่ยล้วน
ไอ้เหมือนไง
โลหะรับไป ห่างใจกาก็
รถผมมีรถตู้เนี่ยรถเอฟผมมีรถเนี่ย
อ๋อ
รถฉันล้วนๆของกล้องกันเลย
ไปแล้วเอาไป ดีอ่ะ
เอาแต่
จางแก่ก็ว่ากันจางจะได้เติมพี่
รถอ่ะ
ซื้อรถให้หน่อย
อย่างนี้ใส่
มาเครื่องไหลแซ่บหลาย
ใส่ชูรสกัน
ไปจอดไป
พอไหม มันก็ขี้ขืนนะลดน้ำหนักไง
เสียจมจะลิงเงาบ่อยู่นั่น
จอนหนึ่งป้อนละ หลอกหลอกหลอกมันเส้นเลยแต่ก็
มันบิด 104
ติ๊กเนาะ
เอาของผมผมนะ
105 ตก
เอา
แล้วแต่
มือ
สองจอนนะ
เอามาให้
มันเคยขังเนาะมันเคย
เอากลางๆไว้ก่อนเนาะ
กลางๆมัน
ไปอย่าไป
ว่ากัน
เหนือก็ได้ไปใต้ก็ได้
รถเขาไม่ล้มอ่ะ บอกเยอะแล้วกู
แต่ถ้าหามเฮาปุ่นอ๋อ
แต่บนโค้ง
แต่พี่แห้งก็พี่แห้งออกมาใส่กับนี้เนี่ยเรื่องปรุงก็ปรุงพี่แห้งแห้งก็ใส่กับนี้เนี่ย
ยังรถเนี่ยก็ถึง
พี่แห้งกินแต่เอ็มจีไว้ไหน
ไป
ได้นะ ผมแล้วนะพี่นะ
ไปยัง
ขอเก็บหน่อย ได้มาเขากินได้ไหมผมเดี๋ยวใส่เครื่องในแล้วมันจะนี่หน่อย
กลางๆไว้ทำเนาะ
พี่เมื่อกี้ผมว่าเลย
บ่ได้ค่อยเดี๋ยว
บ่เอาคั่วกับนี้เห็นไหมคั่วให้ต่ำ
เอาไว้จี้หน่อย
จี้หน่อย
เนี่ยเดี๋ยวก่อน
ของสายขม
ใส่ผม
ไป อยากกระซุกทำไมเรื่อย
ได้ละ ก่อยเป็นอันนี้ไป
นักรับมันจะบอก
แม่นเลย
ต้องหมองมอกหมอก
ๆความเซิร์ฟ
ไปมา น้อยก็เออจอดนะหนึ่งจานเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาชิมก็หอมเลย คั่ว
อืม
แต่ไม่คั่วแล้วกัน
ข้อเหตุการณ์หนึ่ง
คั่วจาน
แต่จัดจานเข้ามา ไป ไปความเสิร์ฟไป ห้าวครับผม ครัวเห็นน้อยเหมือนกันครับผม ครัวน้ำเนาะ
ก็น่า
จวดไปเลยนั้น ไป หอมแล้วหอมแล้ว แล้วใส่สุขภาพครับผม กล้วยหน่อย
เนี่ยมันละเอียดยิบเลย
ครับ เอามาสะดุ้งนะ
ถ้านี่มันจะแข็ง
อืม
อันนั้นมันได้แล้ว
พอแล้วพอแล้ว ใส่ถ้วยได้นาน
โอเค
ลาบหัวครับผม ประมาณนี้นะไป สำหรับสายสุขภาพครับผม ไป
นี่เดี๋ยวผมว่าอะไรดูด้วย
เรื่องว่าของเรา
ผมอ่ะ ผมหวานไปแล้วผมไม่มา
ดี
ผมไปสองปี เลย คนต่อย
ที่ได้ แพ้เลยไง
ผมล่องคอมันเลย
นิดนึงนิดนึง